ปัญหาส่วนใหญ่ที่หลายคนทำขนมปังแล้วอบออกมาไม่นุ่มไม่ฟูไม่เบาเท่าที่ควร หลักๆ แล้วปัญหานี้จะอยู่ที่การพักแป้งสักส่วนใหญ่ที่หลายคนแล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้มากเลย อาจจะเพราะด้วยความกังวลกลัวว่าขนมปังจะขึ้นเกินไปอบออกมาแล้วจะมีกลิ่นยีสต์หรือว่าสังเกตขนมปังขึ้นไม่เป็นนะคะ อันนี้ต้องใช้การฝึกฝนทำเยอะๆ แล้วก็สังเกตเยอะๆ เดี๋ยวก็จะเป็นเองนะคะ อย่างในคลิปนี้นะคะ ขนมปังตัดอยู่ที่ประมาณ 30 กรัมนะคะ ขนมปังที่กายาทำจะเป็นขนมปังขั้นตอนเดียวนะคะ ก็คือนวดแป้งเสร็จเราก็จะตัดแบ่งแป้งขึ้นรูป แล้วก็พักทีเดียวก่อนเข้าอบนะคะ ก็จะใช้เวลาในการพักปกติก็คือจะอยู่ที่ราวๆประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ อาจจะมีลดหรือว่าเพิ่มบ้างเล็กน้อยตามสภาพอากาศนะคะ เราจะไม่สามารถจับเวลาได้เป๊ะๆนะคะ อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะ คือต้องใช้วิธีการสังเกตแล้วก็อุณหภูมิของแต่ละวัน ถ้าวันไหนอากาศร้อนขนมปังก็จะขึ้นเร็วหน่อย เราก็ต้องเอาเข้าอบถึงแม้ว่ายังไม่ถึง 2 ชั่วโมงก็ตาม ทีเนี้ยถ้าวันไหนอากาศเย็นมันก็จะขึ้นช้านิดนึง อาจจะเลยกว่าเวลาปกติไปครึ่งชั่วโมงก็มีนะคะ ตรงนี้แหละคือเราต้องใช้วิธีการสังเกต ต้องฝึกการสังเกตให้เป็นนะคะ อย่างขนมปังที่อยู่ในเตานี้ก็คืออยู่ในช่วงของการพักแป้ง แล้วก็พร้อมที่จะเอาเข้าอบแล้วนะคะ อันนี้ขนมปังขึ้นเต็มที่แล้วนะคะ กายาใช้วิธีการพักแป้งในเตานะคะ โดยที่ไม่ได้เปิดเตานะคะ แค่เอาขนมปังเข้าเตาเฉยๆนะคะ ตอนนี้ขนมปังก็อวบเต็มที่แล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาเข้าอบ อันนี้ก็อบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขนมปังของเรานุ่มมากนะคะ ดูเยื่อใยของแป้งนะคะ ขนมปังสูตรนี้ทำง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยาก ถ้ารู้เทคนิครู้วิธีการทำ ลองทำสัก 2-3 รอบ รับรองว่าทำได้แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่นักเรียนมาเรียนปฏิบัตินะคะ ซึ่งคลาสที่สอนก็จะมีแบบออนไลน์และก็ปฏิบัตินะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ ส่วนใครที่อยากลงมือทำอยากมาสัมผัสงานจริงก็สามารถเรียนแบบปฏิบัติได้นะคะ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการอบนะคะ ดูขนมปังของเราอวบมากนะคะ ถ้าใครทำขนมปังไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าคนที่ติดตามนะคะ ถ้าอบขนมปังออกมาแล้วมันฟู มันเบา มันนุ่มแบบเนี้ย แสดงว่าขนมปังของเราทำตามขั้นตอนถูกต้องแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังกะโหลก แล้วก็ขนมปังชิ้น ซึ่งสูตรเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปทำขนมปังกะโหลกปังชิ้นได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้คาวไส้หวานได้หมดเลยนะคะ อย่างนักเรียนหลายคนถามว่าใช้สูตรไหนทำขนมปังปอนด์ ทำขนมปังกะโหลกคะ จะบอกว่าทั้ง 3 สูตรที่เราสอนอยู่ในกลุ่มนะคะ ก็สามารถทำได้หมดนะคะ แล้วก็ในคลาสมันจะมีสูตรขนมปังใบเตยมะพร้าวอ่อนเราแถมให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากทำขนมปังใบเตยมะพร้าวอ่อนก็สามารถใช้สูตรนั้นไปทำขายได้เลยนะคะ การทำขนมปังอ่ะมันก็มีลุ้นทุกรอบแหละ มันเหมือนกับการทดลองวิทยาศาสตร์ ต้องฝึกต้องคอยสังเกต เชื่อว่าถ้าเราทำบ่อยๆ เราจะสังเกตเป็นแล้วก็เกิดความชำนาญ ทำให้เราทำง่ายขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนที่กำลังเริ่มต้นอยากทำขนมปังเป็นนะคะ เชื่อว่าทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าเราไม่ล้มเลิกไปก่อนนะคะ